สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็จะติดตามอัปเดตความคืบหน้านะคะ สถานการณ์ของคุณหยางอิงหรือว่า แองเจล่าเบบี้ ค่ะ รวมทั้งผลงานซีรีส์ที่พวกเรารอออกอากาศด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวของคุณหยางอิงนั้นนะคะ พวกเราก็คงจะจำกันได้ว่าเกิดขึ้นจากการที่มีภาพนะคะของคุณหยางอิงนั้นได้ไปปรากฏตัวอยู่บริเวณงานนะคะ ที่มีการโชว์ Crazy Horse ของน้องลิซ่าแบ็คพิงค์ของพวกเรานะคะ ซึ่งเธอนั้นก็ได้รับผลกระทบในประเทศจีนไปด้วยนะคะ ในข้อกล่าวหาของชาวเน็ตทั้งหลายนะคะ ว่าเออมันเป็นการสนับสนุนให้ผู้หญิงนะคะ มีคือสื่ออนาจารเอาง่ายๆค่ะ ก็เกิดกระแสนะคะ อันเนี้ยทางจีนเขาตั้งขึ้นนะคะ เรียกว่ามันเป็น soft ban นะคะ soft ban จริงๆหวานก็ได้อ่านนะคะสำหรับบางเพจในประเทศไทยที่มีการเขียนว่า เอ้ยไม่จริง ไม่ได้มีการถูกแบนอะไรสำหรับคุณหยางอิง แล้วก็คุณจางเจียหนีในเรื่องของ Account เวยป๋อหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามหวานไม่เจอข่าวนั้นนะหวานไม่เจอจริง หวานต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าหวานอะไรอย่างนี้เนาะเป็น hater เป็นอะไรแบบนี้ไม่ได้เป็น hater เลยนะ อย่างข่าววันนี้ที่หวานเอามาอัปเดตนะคะ เป็นข่าวเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งหวานคิดว่ามันเป็นอะไรที่ที่ล่าสุดที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็อัปเดตโดยนักข่าวนะคะบล็อกเกอร์ของทางชินฮั่นนิวฟิล์มแอนด์เทเลวิชันนะคะ เขาก็ยังบอกว่าบัญชีเวยปอของคุณหยางอิงนะคะ แล้วก็คุณจางเจียหนีนั้นนะคะ เรียกได้ว่าถูกแบนโดยสิ้นเชิง เขาใช้เหตุการณ์นี้นะคะ จากเหตุการณ์ Lisa Crazy Horse Show นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ยังมีนะคะ มีข่าวข่าวหลายๆท่านหวานก็ไปอ่านมานะ ว่าเออแค่ Account มันมีความรู้สึกว่าเคลื่อนไหวผิดปกติ คือหนืดๆเท่านั้น <laughs> หนืดๆแต่ว่ามันก็ยังคงมีอยู่แหละ เออ มันมีอยู่ แต่ว่ามันหนืดๆแล้วก็ไม่สามารถจะแบบบางทีบางวันเนี่ยไปโพสต์คอมเมนต์ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรนะคะ บนเอ่อ account เวยปอนี้ของทางนักแสดงทั้งสองท่านอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เนาะอ่ะเอาหวานเล่าไปตามข่าวแล้วกันนะคะ <laughs> หวานไม่ได้ไปเลือกแต่ข่าวที่เขามีการตำหนิหรือว่าเป็นแบบพวก hater เขียนนะคะ หวานเอาข่าวมาจากที่นักข่าวจีนเนี่ยเขาเป็นคนเขียนกันนะคะ แล้วเขามีผู้ติดตามเนี่ยคือมากกว่า สี่ ล้านคนนะสำหรับบล็อกเกอร์ท่านนี้นะคะ คือในในบริษัทนี้ก็จะมีบล็อกเกอร์หลายๆท่านที่ผลัดเปลี่ยนกันเขียนไปเรื่อยๆนะคะสำหรับชิงฮั่นนิวฟิล์มแอนด์เทเลวิชันนะคะ สิ่งที่หวานเป็นห่วงมากที่สุดเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ใช่คุณหยางอิงอะไรนะ แต่หวานเป็นห่วงนะคะ น้องซ่งเหวยหลงนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ก็บอกไปตามความเป็นจริงนะคะ เพราะว่ามันมีซีรีส์เรื่องหนึ่งนะคะ Everlasting Longing ซึ่งก็เป็นอะไรที่โอ้โหเห็นแล้วนะคะ คือน้องซ่งเหวยหลงมี มีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็บทก็มีความจำเลยรักด้วย ซึ่งเป็นบทที่แบบคนไทยก็ชอบที่จะดูกันน่ะ แล้วก็ production การแต่งกายอะไรต่างๆ ดูดีไปหมดเลย มีภาพโปรโมท มีตัวอย่างของละครออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องถูกระงับการออกอากาศไปทั้งๆที่ก็เป็นโปรแกรมในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยซ้ำ สำหรับซีรีส์จีน costume โบราณเรื่องนี้นะคะ เราก็เลยไม่ได้เห็นน้องซ่งเหวยหลงในบทของต้าข่านนะคะ เยลูเลียหรือว่าเฉียนเลี่ยของพวกเราในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แต่ถามว่ามีโอกาสไหมหวานว่ามีเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ soft ban เท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นแล้วมันก็ไม่ได้แบบหนักหนาอะไรอะเอาจริงๆ ถ้าเป็นพวกเรามองเข้าไปอะเนาะ อย่างน้องลิซ่าน้องก็ทำไปตามอาชีพแล้วก็ความเขาเรียกว่าอะไรอะ passion อะของของอย่างน้อยก็เต้นเก่งแล้วนะคะ แล้วก็การเต้นในทุกๆทุกๆแง่เนี่ย คือทุกๆแขนงเนี่ย มันก็เป็นงานศิลปะทั้งนั้นนะ แต่ณจุดนี้นะคะ เราก็ต้องอะในเมื่อ culture shock นะคะ ของจีนเขาเป็นแบบนั้น เราก็ อืม มันเป็นประเทศของเขาไง เราก็เออดูกันไปนอกประเทศจีนแล้วกันนะคะ แต่ก็ต้องรอค่ะ ส่วนทางด้านของงานที่เป็นเอ่อวาไรตี้นะคะ ของคุณหยางอิงเนี่ย ก็ยังคงถูกแบนอยู่ดี เพราะว่าโดนลบนะคะ ไอ้ซีนที่มีฉากของคุณแองเจล่าเบบี้เนี่ยออกไปจนหมดนะคะ ก่อนที่จะเอามาออกอากาศนะคะ แล้วก็ทาง ซี ซี ที วี นะคะ ของประเทศจีนซึ่งเป็นสถานีแห่งชาตินะคะ ของจีนก็ลบรายการทุกอย่างของคุณหยางอิงออกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องรอดูว่านะคะ ไอ้จุดที่มันเป็นเหมือนกับโดนโดนผนึกเอาไว้นะคะ อย่างเนี้ยมันจะถูกคลายปลดล็อกออกเมื่อไหร่นะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ควรที่จะแบนตลอดกาลหรือเปล่านะคะ เพราะเขาใช้คำว่า soft ban เองอะเพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ เราก็มองในแง่ดีแล้วกันค่ะ ในเรื่องนี้นะคะมันก็ส่งผลกระทบถึงผู้ร่วมงานท่านอื่นๆนะคะ อย่างในเรื่อง Everlasting Longing เนี่ยทีมงานนะคะ ก็คือตั้งใจที่จะทำเรื่องนี้นะคะ ออกมาให้เป็นโปรเจกต์ที่แบบน่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เรตติ้งสูงมากๆด้วย เพราะว่าก็โดนตั้งไว้นะคะ ว่าเป็นละครเครื่องแต่งกายแบบจีน costume โบราณที่ยอดเยี่ยมอีกเรื่องหนึ่งของปีนะคะ แล้วก็คาดว่าถ้าได้ออกอากาศเนี่ยเรตติ้งก็จะดีมากๆเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็มีด่านเคราะห์เรียบร้อยนะคะ ทางสื่อจีนนะคะ ของทางซิงฮันนี่ก็ใช้คำว่าเรื่องนี้ก็ถูกฝังไว้นะคะ ถูกฝังใช้คำว่าถูกฝังเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะ เอาเราก็รอวันรอวันที่ขุดขึ้นมาแล้วกันนะคะ เออให้กำลังใจอย่างไงดี อย่างตำนานนะคะ ตำนานรักชิงเหรียญเรายังรอได้เลยค่ะ ประมาณ สาม ปีถึงจะได้ สาม เกือบ สี่ ปีนะคะ ถึงจะได้มา on air อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็รอไปอีกหน่อยแล้วกันค่ะ ก็รอชมผลงานเรื่องอื่นๆของน้องซ่งเหวยหลงไปนะคะ แต่พวกเราก็ต้องไว้ใจนะคะ ในทีม backup ของทีม support ของคุณหยางอิงนะ เพราะเธอนั้น ก็มีทีม support นะคะที่แข็งแกร่งมากๆในวงการบันเทิงจีนเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าในครั้งนี้มันเป็นการแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการลุมสกรรมนะคะของชาวเน็ตขึ้นมา แล้วมันก็ลุกฮือขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปล่อยเวลานะคะไปสักช่วงหนึ่งแล้วกันค่ะ ส่วนในด้านงานโฆษณานะคะ ก็ถ้าเป็นงานใหม่ก็คงมีผลกระทบ แต่ว่าถ้าเป็นงานเก่าก็ตอนนี้ก็ไม่ได้มีข่าวอะไรนะคะ ว่าถูกปลดจากการเป็นพรีเซนเตอร์ของของแบรนด์ไหนอะไรอย่างนี้ที่เคยรับมาแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้มีผลกระทบอะไรในข่าวก็ไม่ได้พูดถึงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของซีรีส์เนี่ยก็มีการระงับไว้นะคะ ใช้คำว่าระงับไว้แล้วก็บางเรื่องที่มีแผนว่าจะต้องเปิดกล้องแล้วนะคะ ก็คือมีนักแสดงท่านอื่นนะคะ เข้ามาเป็นนางเอกแทนนั่นเองค่ะ ก็เข้าใจ investor นะคะ เข้าใจนักลงทุนว่าเขาก็คงมีความมีความกังวลว่าเออผลงานที่ถ่ายทำแล้วก็ทุ่มเทมาแล้วของพวกเขานั้นนะคะ จะได้ออกอากาศหรือเปล่าหลังจากที่กระบวนการถ่ายทำเสร็จสิ้นหมดแล้วอันนี้ก็เข้าใจได้นะคะ ส่วนนะคะทางด้านวาไรตี้นั้นตอนนี้ก็คงจะไม่ได้เห็นหน้าตาของคุณหยางอิงไปสักระยะหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะนะคะวาไรตี้เนี่ยจริงๆแล้วคุณหยางอิงเนี่ยก็เป็นความหวังของรายการเช่นเดียวกันนะคะ มีผู้ติดตามนะคะดูวาไรตี้ที่คุณหยางอิงอยู่ในร่วมในวาไรตี้ด้วยเนี่ยนะเยอะมากๆเลยนะคะ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งวาไรตี้แห่งชาติเลยทีเดียวที่คนจีนชอบดูกันนะคะ แล้วทีนี้ความพีคมันอยู่ที่ว่าอย่างมีคุณคุณดิลบาเองนะคะ ก็ปฏิเสธที่จะคือไม่มีเวลาเอาง่ายๆ ปฏิเสธที่จะมาร่วมกับวาไรตี้นี้นะคะ แล้วก็อย่างคุณเติ้งเฉานะคะ คุณเฉินเฮออี้อะไรเงี้ย แล้วก็คุณลู่หานนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเหมือนกับว่าพวกเขาเริ่มแบบคือไม่มีเวลาจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ถอนตัวออกไปจากไอ้รายการวาไรตี้เนี้ยทีละคนค่ะ ทีนี้แล้วนะคะก็เลยมีความหวังนะคะ ฝากไว้ที่คุณหยางอิง แต่แล้วคุณหยางอิงก็มาเกิดเหตุการณ์ที่ที่มันคาดไม่ถึงอย่างนี้ขึ้นมานะคะ ก็ตามข่าวก็คือรายการวาไรตี้ก็มีการสูญเสียมูลค่าของรายการรวมทั้งโฆษณาที่จะเข้ามาอะไรแบบเนี้ยไปค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณหยางอิงนั้นจะเด่นมากๆในวาไรตี้นะคะไอ้รันตัวเนี้ยค่ะ ซึ่งเธอนั้นจะได้ตำแหน่งเป็นแบบ เอ็ม ซี ของรายการแบบเป็นตัวหลักเลยนะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าน่าเสียดายมากๆค่ะ คือรายการนี้จะเป็นแบบรายการวาไรตี้ที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็เข้มแข็งมากๆในตอนนี้ในประเทศจีนเลยนะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะอยากรู้ว่าคุณหยางอิงนั้นเป็น brand ambassador เป็นโฆษกให้กับแบรนด์เด่นๆอะไรบ้างนะคะ ดูสินค้าของเธอก่อนค่ะ มีออดี้นะคะ มีอันมูซี มีคาเมลนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เจอออดี้ไปก็โอเคแล้วนะคะ โอ้ยค่าตัวสูงมๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ยังอยู่นะคะ ที่ที่ได้รับอยู่แล้วที่เซ็นสัญญาไว้แล้วก็ไม่ได้มีการถอดแต่อย่างใดเนาะตามเนื้อข่าวนะคะ แต่มีแค่โปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเข้ามาที่มีการชะลอตัวนะคะ แล้วถ้าบางโปรเจกต์รอไม่ได้เขาก็เปลี่ยนนะคะ เป็นดาราท่านอื่นไปนะคะ มาที่ตัวศิลปินบ้างนะคะ มีการแถลงข่าวหรือมีการพูดอะไรออกมาไหม ก็ไม่มีนะคะ ทางนักข่าวท่านนี้ก็ยังคงเขียนว่าไม่มีการอธิบายหรือว่าการออกมาขอโทษนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็จนก่อให้เกิดการแบนณตอนนี้นะคะ แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ ก็เหมือนกับว่ามีคนจีนบางกลุ่มเขารอนะคะ เขารอที่จะยอมรับคำขอโทษจากคุณหยางอิงอยู่นะคะ แต่ณจุดนี้ก็พวกเราก็เข้าใจคุณหยางอิงได้เหมือนกันเนาะ พอแบบบางคนไม่รู้อะแบบเราเองก็เราไม่รู้ว่าเราผิดตรงไหน <laughs> หรือว่านะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะพูดไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น เพราะคนที่ยังวิพากษ์วิจารณ์เธอในแง่ลบก็ยังคงทำแบบนั้นอยู่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางคุณหยางอิงแล้วก็ทางตัวแทนของเธออาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าค่ะบางกลุ่มนะคะ ก็บอกว่าอาจจะอาจจะยังรู้สึกว่าคือยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรอย่างไงก็ได้นะคะ ก็เป็นอันว่าพวกเราก็รอแล้วกันนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตนะคะ ก็จะหวานจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะคะ ทีนี้ค่ะสิ่งที่อย่างที่หวานบอกนะคะ เน้นอีกทีหนึ่งว่าก็คงต้องรอนะคะ ผลงานของน้องซ่งเหวยหลงไปก่อนนะคะ น้องซ่งเหวยหลงเคยโดนด่านเคราะห์มาแล้วนะคะ ก็ถือได้ว่าเงียบไปปีกว่าเลยนะคะ เกือบเกือบสองปี เพราะว่ามีเรื่องกับเอเจนซี่ตัวแทนเก่านะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันชะลอตัวถึงขั้นแบบ speed แบบจากร้อยเนี่ยประมาณอยู่ที่ speed สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแล้วนะตอนนี้นะคะกำลังแบบกลับมาเต็มเต็มตัวกับแบบว่าการดูแลที่ดีของเอเจนซี่ใหม่คือเขามีการฟอร์มทีมขึ้นมานะคะ ดูแลน้องซ่งเหวยหลงโดยเฉพาะเลย แล้วก็ยังนะคะยังไม่สามารถที่จะบูมขึ้นมาได้จากเรื่องนี้แล้วค่ะ เรื่อง Everlasting Longing เพราะว่าถูกเอ่อเรียกว่าถูกย้ายไปนะคะ ไม่รู้ว่าจะย้ายไป on air ในตอนไหนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องซ่งเหวยหลงด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณหยางอิงด้วยนะคะ <laughs> เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ